ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดอนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะว่าขี้เกียจ เกมนี้เคยเล่นมาแล้ว เคยเคยเล่นมา เคยเล่นมาเวลาประมาณหลาย part แล้ว <coughs> ซึ่งในรอบนี้เราก็จะมาเล่นต่อนะ ประมาณแค่หนึ่ง part เองวะ แล้วก็มีไลท์นะครับ
ก็คือจะเป็นในเรื่องของ
มันก็เลยทำให้มันหลาย part นะ เพราะมีไลท์อย่างเดียวเลยแหละ ไลท์ก็ยาทามิ
communication นะครับหรือว่าสื่อสารนั่นเองก็คือจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง สื่อสารเนาะการส่งสัญญาณไม่ว่าจะเป็นเอ่อดิจิตอล
โอ้มันจับผมเซ็ตจอว่ะ
หรือส่งสัญญาณ wireless
ในประตูตัวนี้มันชื่อว่าดูปนะ ชื่อว่าดูป
ต่างๆก็คือจะอยู่ใน communication นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือ
มันดูปผม
control นะครับซึ่งจะ ว่าการ
ผมไม่ได้หลงเชื่อไอ้ตัวนั้นนะ มันจะเซ็ตจอผม
จะเป็นในส่วนของ control นะครับส่วนวิศวะไฟฟ้า จะเน้นในเรื่อง เป็นการจัดการเนาะในส่วนของการลักษณะข้อมูลตรงนี้เนี่ย เหล็กอลูมิเนียมใช่ไหมครับ engineering นะครับผมก็คือ หรืออีกสามวิชาหรือว่าหลักสูตรที่เราพูดไปต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่เฉพาะทางไปในแต่ละแต่ละสาขาวิชาซึ่งสามารถให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยที่เรียนในแต่ละสาขาเนี่ยก็คือสามารถไปทำงานในแต่ละสาขาที่แยกแล้วก็เป็นเฉพาะแต่ละสาขาได้เลยไม่ไม่จำเป็นต้องไปสร้างบ้านเนาะอย่างเช่นแบบวิศวะไฟฟ้าก็อาจจะแบบไปดูเรื่องของระบบสื่อสารอะไรต่างๆเนี้ยก็คือจะเจาะจงในแต่ละในแต่ละสาขาที่เราได้พูดพูดไปข้างต้นเลยเนาะว่าแต่ละสาขาเนี่ยเรียนเกี่ยวอะไรบ้างก็คือน้องสามารถไปเรียนไม่ว่าจะเป็นตรงสายเนาะ
ถามมาแล้วกัน
จะบอกว่าอันนี้เราไม่ได้สปอนจากศศินนะคะค่าเทอมเท่าไหร่
นี่เราพาทุกคนวันนี้มาบอกทุกคนหนึ่งวันนะคะกับการใช้ชีวิต ที่ นี่ค่ะ นี่ค่ะคนกำลัง
เรียบร้อยโดนเส้นจอหนึ่งคน ไม่ใช่ไม่ใช่โดนกินหนึ่งคนแบบ ตาย
เราไปเขียนแผนทุกวันแล้ว
เขาไปไหนกันเนี่ย
นะคะว่า ที่เรา
รักผมน้อยมากอะ น้อยอย่างกับขี้เลยปะ เขาไปไหนกันมาเนี่ย ไม่ใช่ เขายังไม่เก็บลายอีกเหรอ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการเรียน มีอะไร ใช่เราอยากบอกเลยแบบเป็น disclaimer ว่า เรามานะคะที่อยากนะคะแล้วก็อะไรหลายอย่างเนี่ย
โอเค
ด้วย เรา แล้วก็
ใส่สีเตอร์ตัวน้อยนี่มันก็ใส่นะไม่ใส่
มีประสบการณ์ ไหน
เขาเรียกว่าใส่สบง
เรียนกัน
ทรงกางเกง
เอ๊ะมีเวลาเรียนเรียนได้ไหมเรียนได้นะคะเพราะว่าเรามีสองแบบก็คือ
โอ้ นี่มันแย่งกันชัดๆเลยอะ
time ค่ะส่วน full time เนี่ยก็จะ
แย่งกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
คลาสตอนเช้าเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงเที่ยงคลาสตอนบ่ายนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมง ครึ่งเรียนทุกวัน เรียนถึงเย็นนะคะ แล้วแต่วิชานะคะ จัดได้ พิเศษก็จะเป็นสนิทก็สามารถจัดได้ และนอกจากนี้เราก็จะมีในส่วนของ อี เอ็ม บี เอ นะคะ ซึ่งก็จะเรียนทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันศุกร์ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป นี่แหละวันจันทร์ก็ได้แล้วก็วันเสาร์เนี่ย
โอเค พร้อม
ถ้าสนใจ
สวัสดี ขอกินตับหน่อยดิ เย้ มันเอียงตามที่เขาบอกจริงๆด้วย ดีที่อายบักไม่งั้นผมได้ตุ๋ยเย่แน่ ยังไงมันต้องเป็นห้องสี่สิบอยู่แล้ว ไม่ใช่ที่ผมตายเลย ดีที่มันใช่ เอ๊ะ เขาไปไหนกันนะ อ้าวเวน แมวเราตายเรียบร้อย <coughs> ฮะ อะไรนะ <coughs> ให้เราเขาตาย ชัดเจนเขาตาย โอเคผมก็ได้วะ เอาล่ะรักษาชีวิตตัวเองไว้ ด่านที่สิบต้องเล่นเองคนเดียวนะ ให้เขาตายกับด่านสีด่านที่ แบบไม่น่าตายได้อะ แม้แต่ผมจะตายเยอะก็ตามผม เมื่อกี้สี่เจ็ด สี่แปด ไฟยิ่งโหลดมาให้ช้าเนาะ เอาละ ไป ด่านห้าสิบ เราเราจะมาทำอ่าทำทำทั้งคู่เลยนะทั้ง achievement ทิปแล้วก็ achievement ไปแล้วก็ไปเจอกับห้องลับ เอ หกสิบ นะทำพร้อมกันเลยขี้เกียจแม่ง แต่อย่างแรกเราต้องผ่านด่านนี้ไม่ได้ก่อนดิ ไม่เงยด่านนี้ยากเลยนะ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะมาที่
ไม่เจอสมุดเลย
ตั้งแต่ ตอนนี้เราใช่ ว่า
มีแต่สมุด รุ่นเก่าอ่ะ ไม่สูสีใหม่เลยอ่ะ อ๋อเจอแล้วหนึ่ง มันจะเจอง่ายก็เจอง่ายเนาะ แต่จากรอบที่แล้วมันเอ่อมัน คือผมเดินนิดคือผมค้านนิดเดียวมันได้ยินเลย ไม่มี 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 ไม่มีอีก นี่ไม่มีสีธรรมดาเลยเหรอ โอ้ฟิกเกอร์ไปเลยเมื่อกี้ ดีที่ไอออกไปโลกโลกนั้นไม่ได้ ไม่งั้นถ้าเกิดไอออกไปโลกนั้นได้นี่ผมตายเลยนะ X ได้แล้ว สี่เหลี่ยมได้แล้ว เหลือแต่วงกลมอีกแล้ว มันเหลือวงกลมฉันได้ลองทายดูแล้วกัน มันคือเดี๋ยวขอจดก่อน สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด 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 ผมขอเอาอันนี้ง่ายๆก่อนเลยแล้วกัน สี่เจ็ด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 ไง เอ้า ได้เฉยเลย หนีก่อนเลย เอาล่ะ พอมาถึงด่านนี้ป่ะเราเจอแบบ Hola amigo ได้ตังค์มาห้าร้อยเจ็ดห้าไม่พอ อ่าโอเคนะ เราจะเห็นตรงนี้นะ มีมันเขียน อย่างแรกนะ ถ้าเกิดคุณคุณจะคุณ คุณอยากจะได้ achievement ทิป ทิปคอลานะครับ เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบริจาคไป ดูก่อนกระปุกจะเต็มแล้วฮะ ได้ achievement please donate มา คุณทำการ collect fill Jeff tip jar คืออ่า achievement เนี้ยจะสามารถนำไปใช้ได้กับเอ่ออีกแบบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมค่อยดูให้ดูตอนท้ายนะ สวัสดีเจฟ ขอกลับมาซื้อหน่อย <coughs> เดี๋ยวเผื่อเจอ ambush เราจะได้ยิงใส่ลำหน้า อ่ะยิงยิงลำแสงนี้ใส่ตายเลย <laughs> ตาบอดตาย <laughs> อุ้ย โห ได้ย้อนกลับไป สองรอบ โอเค ไปซื้อยาดีกว่า ซื้อยามากิน ไม่ก็ซื้อไอ้ไฟฉาย ซื้อยาดีกว่า ไฟฉายร้อย โอเค ซื้อยาเรียบร้อยละ เอาไปสำหรับการวิ่งนะ <coughs> เดี๋ยวระหว่างไปด่านหกสิบเผื่อเจอแอมบูชจะได้ฆ่าแม่งทิ้งเลย โอ้เจอน้ำยาอีกหนึ่งอัน ดีดีดี โอเคมาถึงด่านนี้นะ ด่านนี้นะครับ คุณจะเห็นหัวกระโหลกตรงนั้น ห้ามใช้ ไม่ใช้นะ ไม่ใช้ คุณตามผมมาด่านที่หกสิบนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดีด่าน ด่านหกสิบเอ็ด มาที่ด่านหกสิบเอ็ดนะฮะตอนนี้นะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ในด่านที่หกสิบเอ็ดนะครับ คุณตามผมมานะครับ คุณลงมาด้านล่าง ให้ทำการหาคันโยกนะฮะ ซึ่งคันโยกก็จะสุ่มตามแต่ละทิศแต่ละทางนะ แล้วแต่มันเลยว่ามันจะอยู่ตรงไหน คันโยกส่วนใหญ่มันจะอยู่อีก อยู่ในท่ออะไรพวกนั้น มองเลยเฮ้ย อยู่ตรงนั้นเหรอ โอเค หลังจากคุณเปิดคันโยกได้ปั๊บคุณก็ขึ้นไปเลย คุณตามผมมานะ คุณจะเห็นว่าคุณสามารถไปทางนู้นต่อได้แต่ว่าไม่ ถ้าเกิดคุณอยากได้ achievement คุณอยากไปเจอกับ เอ หกสิบ ตามผมมา คุณ คุณ คุณจะเห็นประตูตรงนี้ อ่า เห็นตู้ตรงนี้ใช่ไหม คุณเดินมาทางนี้ เดินลงมา พอคุณเปิดสวิตช์ปั๊บอะ ให้คุณตามผมมานะ นี่ รูปภาพที่มี detail เล็กน้อย ที่มี detail มัน ไอตรงนี้มันจะเปิดนะ นี่ เออ แต่คุณจะต้องเอาเป็นคล้ายๆกับ ไอ้ lockpick มาด้วย ซึ่งผมลืมเอามา ถ้าเกิดคุณเอา lockpick มาก็จะเป็นในสภาพแบบนั้นนะคะ ซึ่งแน่นอนครับผมบอกแค่อันนี้แล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะไปแล้ว เพราะเนื่องจากว่า ผมจะไปเล่นต่อ ไม่ ผมจะไปเปิดประตูเนี่ย เดี๋ยวผมย้อนกลับไปก่อนแล้วกัน ลืมซื้อ pick lock มา เดี๋ยวรอบหน้าค่อยซื้อ pick lock แล้วกัน เอาว่านี่ไม่ได้ใช้ละ เอาจริงๆถ้าเกิดคุณซื้อ pick lock มาด้วยก็น่าจะดีนะฮะ แต่ว่าไม่ซื้อมาเอาเป็นว่าไว้ค่อยสอนตอนหน้าแล้วกัน <coughs> เอาล่ะ เราไปเล่นกันต่อ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากจะดูวิธีการได้นั้นก็ไปดูตอนท้ายคลิปนะฮะ แถมยังเทียนไขไม่แค่อันเดียวด้วย โอเค โอเค หกสิบเก้าโอเค <coughs> มาซิก มาเคลียร์กัน ข้าจะไม่ใช้ ไอ้ด้านล่างอันที่สาม มาไอซิก ขั้นอัปเกรดใช้จัดการแก ผมจะสังเกตจากซ้ายนะ
ยังไม่ที่นี่ให้อีกแล้ว
ไปกันต่อ
อืม
โอเค กระเสียบ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ แอมบุ๊กมา โอเค หลังจากคุณออกจากเกม เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนึง <coughs> หลังจากคุณออกจากเกมให้คุณ search คำว่า please donate ให้เข้าไปในเกม please donate นะ เข้าไปเลย พอคุณเข้ามาก็จะเห็นอะไรไม่รู้กำลังโหลด โอเค อย่าสนใจ ขออนุญาตปิดเสียงนะ กันลิขสิทธิ์ คุณเดินมาใช่ไหม คุณหา shelf ของตัวเองนะ อ่ะ shelf ผม ไอ อือ โหลดก่อน โหลดก่อน ไม่ไม่ อันนี้ผมเขียนเฉยๆ ให้คุณกดมาที่ไอ้รูปฟันเฟือง ก็จะเห็นเป็นรูป อันนี้เป็นรูปแมว แต่คุณต้องกดมาที่อันนี้
มันเล่นยังไงวะ ไหนดูสิ
คือทำไมไม่รู้อ่ะ มันใส่ไม่ได้หรือไงอะ แบบแบบแบบ เอ๊ะทำไมมัน บักบักแปลกๆ ไม่ได้ประกาศ อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้ กดมาที่ฟันเฟืองกดอันนี้ แล้วก็กดออก
เพื่อ
นี่ก็จะเป็นรูปร่างของ
ทำไมทำหน้าเข้าสู่ห้องครับ
ของอ่าของอันที่เป็นแบบว่าโอ๊ย
ไม่ได้ทำอะไรหรอ
เอาไป เออเออโอเค อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างของ ซุ้ม ซุ้มในเกมดอนะครับ ก็วิธีการได้คือ donate ก็เข้าไปในเกมเก็บตังค์ให้ครบร้อยเหรียญทอง ไปซื้อไปไปทิปให้กับเจฟนะครับ ก็จะได้เป็นเจฟช็อปมานะครับ เป็นอย่างนี้รูปร่างอย่างเท่อะ สวยมากครับ ถ้าเกิดอยากจะให้ผมมาสอนทำอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาก่อนนะครับ คลิป ยี่สิบ กว่านาที ว้าวดีใจจังเลย เบื่อ เสียบ เสียบเลยนะเสียบ อะไรเนี่ยสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็มีเหมือนกัน <laughs> เจฟสวยงามดี อู้เยอะแยะมากมาย โอ้มีอันสวยๆอย่างนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็น <coughs> achievement จากเกมต่างๆนะ ถ้าเกิดเล่นเล่นแล้วมันก็จะมาอยู่ในนี้ อย่างที่ผมทำไปก็คือ Door Booth นะครับ เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ Pet Simulator X Booth ก็น่าจะได้มาจากการเล่นเกม Pet Simulator นะ แน่นอนสำหรับวันนี้ก็ เอ่ยคำชมมานานแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวก่อน